โปรเจกต์ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของธนาคาร แล้วก็สามารถที่จะมีกำไรแล้วก็มีเงิน รวยแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะเนี่ยจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ MetFi นะคะ ซึ่งเนเคยเล่าไว้ 2 คลิปแล้วนะคะ MetFi คืออะไร MetFi ย่อมาจาก Metaverse บวก Finance ค่ะ ซึ่ง MetFi เนี่ยนะคะเขาก็ตั้งใจที่จะทำผลกำไรโดยการโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse แล้วก็ Web3 นะคะ เดี๋ยวนี้จะติดลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี่เคยเล่าไปแล้วนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของความมั่นคงก็คือเนได้เล่าว่ามี Binance เนี่ยเป็น backup อยู่เนาะหลายๆคนถามเนว่าคุณเนมันจะเป็น Money Game ไหม มันจะเหมือนกับที่พิงกี้เนี่ยได้ทำไหมแล้วก็ เป็นคดีอะไรแบบนั้นเนาะรวมถึงบางคนก็บอกว่ามันจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า มันเชื่อถือได้ไหมเนจะบอกให้นะคะ ก็ไม่ใช่เกี่ยวกับ scam money game แชร์ลูกโซ่ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ forex ไม่ใช่เกี่ยวกับแบบคุณพิงกี้คนละเรื่องกัน คนละอย่างกันเลยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเนจะมาเล่าวิธีการที่จะเข้าถึงซึ่งเนเนี่ยก็ได้เข้าร่วมโปรเจกต์นี้เพื่อที่จะพิสูจน์ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ วิธีการก็คือโปรเจกต์เนี้ยเขาเปิดขาย NFT NFT เนี่ยก็คือสินทรัพย์ค่ะ ซึ่งจะมี 10 ระดับ การขายสินทรัพย์แต่ละระดับนะคะ ก็จะแถมโทเค็นคำว่าโทเค็นก็คือเหรียญ MFI แถมเพื่อที่จะเอาเหรียญอันเนี้ย ไปขาย แล้วก็ไปทำกำไรให้กับสมาชิก โดยมีระบบของ Smart Contract หรือว่าเป็นการเขียนระบบโปรแกรมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราซื้อสินทรัพย์ปุ๊บ ระบบก็จะกันเอาไว้ 10%แล้วก็ เอามาเป็นเหรียญให้กับเรา แล้วก็เอาเหรียญนั้นนะไปทำให้ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่ง NFT ก็เปรียบเสมือนที่ดินนะคะ ส่วนโทเค็นหรือเหรียญ NFI เนี่ยเปรียบเสมือนโฉนด เพื่อที่จะเขาเรียกว่าแสดงความเป็นเจ้าของอะไรประมาณนั้นนะคะ เราก็จะได้รายได้ก็คือ รอรายได้ที่เขาจะเอาไปทำกำไรให้เราในทุกๆ 12 ชั่วโมง เขาจะมีการขุดเหรียญเอาไปขายให้เราเนาะ 12 ชั่วโมง 1 วันเนี่ยเราก็จะมีรายได้งอกขึ้นมา 2 ครั้งนะคะ โดยที่เราก็นั่งนั่งสบายๆ นอนนอนสบายๆ ไม่ต้องไปเก๊ก ไม่ต้องไปเก่งอะไรค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเก๊ก ไม่ชอบเสี่ยง ไม่ชอบเก่ง เพราะระบบจะดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ อันเนี้ย อันทีนี้อันที่ 2 ก็คือสำหรับคนที่สงสัยว่า เอ๊ะ เวลาที่เราจะลงปุ๊บ แล้วเงินเราเนี่ยสามารถถอนออกมาได้ไหม จะอธิบายแบบนี้นะคะ เวลาเราลงไปปั๊บ เรานึกถึงเวลาที่เขาระดมทุนเนาะ เพื่อที่จะสร้างร้านค้าหรือว่าเพื่อที่จะทำธุรกิจอะไรก็ตามที เอานึกถึงหลักความเป็นจริงนะคะ สมมุติเราลงทุนกับเพื่อนเนาะ แล้วเราบอกเพื่อนว่า 3 วันเราจะเอาเงินออกมาแล้ว เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยขายยังไม่ได้กำไรเลยอะไรประมาณนั้น มันก็คงอารมณ์นี้แหละทุกคน สรุปนะคะ เวลาที่เราเอาเงิน มาซื้อ NFT เนี่ยเนจะบอกทุกคนเสมอว่า เราต้องประเมินความเสี่ยง ความหมายของคำว่าความเสี่ยงก็คือความรู้สึกไม่ดีอะที่เราจะรู้สึกว่าโอ๊ยถ้าเราเป็นคนใจด่วนใจร้อนเงินร้อน เงินร้อนไม่เหมาะกับโปรเจกต์นี้นะคะ โปรเจกต์นี้เหมาะกับไม่ชอบเสี่ยงและมีเงินเย็น สามารถที่จะเอาเงินแช่เอาไว้ 5 ปี เงินเราก็ไม่สูญหายไปไหนแถมมีกำไรมากขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องถึง 5 ปีนะคะ ถ้าสมมุติว่า เขาโปรเจกต์นี้เขาประกัน รายได้ทบต้นทบดอกให้เราด้วยภายในระยะ 1 ปี ซึ่ง 1 ปีถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย ได้กำไรเขาเรียกว่า เกินกว่าที่เราลงทุนไป เราจะถอนออกมาก็ได้ ซึ่งหลายๆคนถามว่าถอนได้หรือไม่ได้ จริงๆถอนได้ แต่ที่เขาไม่ถอนเพราะมันยังไม่ได้กำไรมากพอ มันยังไม่คุ้มต้นทุนนะคะ กับอีกแบบหนึ่งที่เขาไม่ถอนเพราะเขามั่นใจว่าระบบเนี่ยมีการล็อก เอาไว้ 5 ปีคำว่าล็อกไว้ 5 ปี ทุกๆสินทรัพย์ที่มีสมาชิกซื้อนะคะ เขาจะกันไว้ 5% เพื่อที่จะเอาไว้เป็น เงินทุนสำรองที่แข็งแกร่งแน่นหนา เพื่อให้ระบบของเขาเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่า ดำเนินธุรกิจไปได้อย่างราบรื่นปลอดภัยนะคะสำหรับคนที่ซื้อสินทรัพย์เนี่ย สบายใจได้ว่าเงินไม่หายไปไหน ไม่ได้เป็นระบบแชร์ลูกโซ่อะไรเหมือนอย่างที่ เข้าใจกันนะคะ แล้วเงินที่กันเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะเอาไปใช้ได้นะคะ ต้องเป็นเรื่องของการโหวตของชาวชุมชนค่ะ ถ้าชาวชุมชนบอกว่าเอาเงินมาแจกกับพวกคนที่ขาย NFT กันเถอะ แล้วชุมชนเห็นด้วย อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งทุกอย่างทำตามมติของชุมชน ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทุกคนที่มาซื้อ NFT เนี่ย ทุกคนต่างเป็นเจ้าของธนาคาร ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นเจ้าของ MetFi ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเนี่ยก็ทดลองทำคุณสมบัติ การทำคุณสมบัติก็คือเป็นผู้แนะนำคนมาซื้อ NFT แล้วเนี่ยก็แนะนำไปทำ qualify คุณสมบัติของเขาเนี่ยกำหนดว่าถ้าเราแนะนำคนมาซื้อ NFT ปลา 5 ตัว เราก็จะได้คอมมิชชั่น ซึ่งเนก็แนะนำแล้วก็ดันได้มา 6 ตัวนะคะ พอได้มา 6 ตัวเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีคอมมิชชั่นเข้ามา อันนี้เพื่อนๆดูที่หน้ากระดานเลยนะนี่พิมพ์เอาไว้เนาะ ก็จะมีเงิน BUSD เนี่ยเข้ามาในกระเป๋าของเนะซึ่งกระเป๋าเนี่ยก็คือกระเป๋าหมากระเป๋า MetaMask เนี่ยนะคะ เป็นกระเป๋าอัจฉริยะนะคะ เข้ามาโดยอัตโนมัติเลยปุ๊บ แล้วทีเนี้ยหลายๆคนก็จะถามว่า เงินเนี่ยถอนออกมาได้ไหม ถ้าเป็นเงินคอมมิชชั่นที่เป็น BUSD เนี่ยถอนออกมาได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยลงทุนไปหรือว่าซื้อ NFT ไปแล้ว ตัวนั้นน่ะเราจะยังถอนไม่ได้ แต่ตัวที่ถอนได้คือคอมมิชชั่นที่เราได้มาเนาะจากการที่เราไปแนะนำคนหรือจากการที่เราเนี่ยผ่านคุณสมบัติ ซึ่งในผ่านคุณสมบัตินะคะเราก็ได้มาเท่านี้แหละ แล้วนี้ก็เลยทดลองดูว่าเราจะสามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ไหม ปรากฏว่านำออกมาใช้ได้ก็ลองให้น้องเฟิร์นเนี่ยเอาเงินออกมา10 เหรียญก่อน ก็เสียค่าธรรมเนียม 20 บาทนะคะ เอาออกมาได้ แต่เนี้ยังไม่เอาออกมาทั้งหมดเพราะเนี้รอให้เงินดอลลาร์แพงแพงกว่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะได้แลกออกมาเป็นเงินไทยได้เยอะๆนะคะ อันนี้คือส่วนที่1นะ แต่ทีนี้ในส่วนต่อๆอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วมันมีรายได้อีกก็คือว่าระบบเนี่ยจะมีรายได้อย่างเนี้เนี่ยจะได้ตัวแถมอัตโนมัติจาก คือโปรเจกต์เนี้ยเพิ่งเกิดขึ้นได้แค่ 3 เดือนนะคะ คนที่เขารู้ก่อนเขาก็ไปจับจองข้างบนเต็มแผงขึ้นมามันก็จะหล่นลงมาข้างล่าง ซึ่งเนะก็เป็นคนที่รีบมาจับจองเนะก็ได้ตัวแถมเหมือนเขาเหมือนกัน ทุกคนอยากจะได้รับข้อมูลที่ละเอียดไปกว่านี้ สามารถที่จะสอบถามข้อมูล ซึ่งเนะสร้างกลุ่มเอาไว้นะ เป็นกลุ่มที่เรียนรู้เรื่องการเงินการธนาคารแบบโลกใหม่โดยตรงๆเลยค่ะ เพื่อที่จะเปิดวิสัยทัศน์ทุกคนสำหรับใครก็ตามที่วันนี้ต้องการที่จะเลิกระบบความจนไปได้แล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่สนุกอีกต่อไปสำหรับคนที่เคยจนนะคะนี่เคยจนมันไม่สนุกเลย แต่ถ้าเราอยากที่จะมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะคนรวยเนี่ยเขาหาเงินกันยังไง เวลาคนรวยก็พูดเงินร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงนะคะ วันนี้ถ้าเราอยากจะรู้เนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถมาเข้ากลุ่มศึกษากับเนะได้นะคะ